คาถาบูชา พระกุลฑธารเถระ พระอรหันต์ทางด้านการเสี่ยงโชค สวดบูชาคาถา9จบ ตั้งจิตให้มั่นแล้วกล่าวคำ นมัสการ นอบน้อมพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุ กุณฑธานี เถระคุณัง จะมหาเถโร เอตัง สวัสดิลาภัง ลาภมหาลาโภ ภวันตุเม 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 มือที่ข้าพเจ้าได้กราบไหว้พระ ได้สวดมนต์ ข้าพเจ้าขอให้สองมือนี้ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง หยิบจับฉลากก็ขอให้โชคดี ถูกหวยรวยเบอร์ สาธุสาธุสาธุ